ครับ
ถามว่านะฮะในพอร์ต odini นะครับตอนนี้เลือกเป็นเสี่ยงปานกลางอยู่นะฮะถ้าเปลี่ยนเป็นเสี่ยงสูงเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยไหมครับ
เอ่อจริงๆเปลี่ยนได้เลยนะครับเอ่อ พอร์ตมีทั้งหมดห้าพอร์ตนะครับอย่างที่บอก
ครับ
เสี่ยงกลาง แล้วก็ยังจะมีที่เสี่ยงสูงกว่าอีก
สอง
สองพอร์ต
อืม
ก็จะเป็นปานกลางค่อนข้างค่อนข้างสูงกับเสี่ยงสูงเลย
ครับ สูงมาก
นะครับถ้าจะเปลี่ยนเนี่ย <laughs> ผมแนะนำให้ขยับทีละ step
อ๋อ
อ่าก็จากเสี่ยงกลาง
คือจากกลางปุ๊บไปอีกขั้นหนึ่งก่อน
อ่าอีกขั้นหนึ่งก่อน
อย่าอย่าไปสุดฝั่งขวา
คือมันเหมือนมีพัดลมอยู่ห้าเบอร์อ่ะ
อ่า ครับ
<laughs> พอร์ตกลางนี่คือเบอร์สามเขาไปเบอร์สี่ก่อน
ครับ อ่าลองดูก่อน
ให้ให้คุ้นก่อนนะครับเปลี่ยนได้เลยเวลาเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนในแอปนะครับเข้าไปที่เมนูแล้วก็มันจะมีไอ้เมนูเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อยู่ด้านบน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เลือกปรับพอร์ตได้
อืม
แล้วก็คุณก็เลื่อนปุ๊บใช่ไหมอ่ะเบอร์สี่
ครับ อืม
แล้วก็ มี เอส เอ็ม เอส โอ ที พี
ครับ
เพื่อยืนยันนะว่าเป็น
ว่าคุณเป็นคนตัดสินใจนะ
ใช่คุณตัดสินใจนะแล้วก็ไอ้ login เข้ามาเนี่ยมันมีมันมี
เออ
PIN code แล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มี
อืม
เอส เอ็ม เอส ส่งไปที่มือถือที่ลงทะเบียนไว้
ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยไอ้รอบที่มีการปรับพอร์ตนะครับหลังจากนั้นนะครับหรือว่าเวลาเงินฝากถอนเนี่ย
อืม ครับ เงินใหม่เข้ามา
อ่าคุณก็จะจะได้เป็นพอร์ตแบบใหม่แล้ว
อืมแต่ว่ากองเก่าที่ยังอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ปรับ
นะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะในในห้าพอร์ตเนี่ยนะอ่ะ
ไปเลย ถูกไหมฮะ อืม
เราพูดถึงพอร์ตไอเสี่ยงน้อยที่สุดไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เหลืออีกสี่พอร์ตเนี่ย หน้าตาพอร์ต ชื่อกองจะเหมือนกันต่างกันที่น้ำหนัก
อืม อ๋อสัดส่วนอือฮึ
อ่าต่างกันที่น้ำหนักก็คือเราจะมีกองตราสารหนี้ไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
มีกองที่เป็นเอ่อ property fund
ครับ
ซึ่ง property fund บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
อืม
ขึ้นอยู่กับช่วงนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อความคาดการณ์ความคาดหวังของ property fund ดีหรือเปล่า
ครับ
นะครับหรือราคาแพงไหมนะครับ
อืม
แล้วก็ทองคำอย่างที่บอกบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีแล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่อันที่มีชัวร์ๆเลยก็คือหุ้นต่างประเทศ
ครับ อืม
หุ้นต่างประเทศเนี่ยแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด <coughs> ห้าภูมิภาค
ครับ
ห้าภูมิภาคเนี้ย บางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
อืม
ขึ้นอยู่กับความถูกแพงอีกเหมือนกันขึ้นอยู่กับจังหวะ
ครับ อืม
ถามว่าห้าอันนี้มีอะไรบ้างก็มีอเมริกา
อืม
ยุโรปญี่ปุ่นอันนี้ถือว่าเป็น develop market
ครับ
ตลาดพัฒนาแล้วตลาดที่แบบรุ่งเรืองแล้ว
อืม ครับ
นะครับจีนจริงๆก็ควรนับนะแต่เขายังนับว่าจีนเนี่ยยังเป็นตลาดกำลังพัฒนาอยู่ก็
อา ครับ
มีจีนเบอร์สี่แล้วก็เบอร์ห้าเนี่ย
อืม ครับ
เอา emerging market ทุกประเทศรวมมัดรวมกัน
อืม
ไอกองทุนเหล่านี้เนี่ยพอร์ตเบอร์สองถึงเบอร์ห้า
ครับ
มีชื่อกองเหมือนกัน
อืม
ต่างกันแค่น้ำหนักเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเวลาปรับพอร์ตเราจะแบบโอ้โหขายทั้งหมด
ครับ เฮ้ยต้องมาขายหรือเปล่าอะไรบางคนไม่อยากถือยาวๆไม่อยากขายอะไรเงี้ย
หรือใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าตอบเพิ่มนิดนึงนะครับว่า เอ่อถ้า อัปเกรดเป็น odini Black
ครับ
อันเนี้ยเซ็ตกองทุนมันจะเปลี่ยนไป
อืม
เพราะว่าใช้เงินที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยทำให้อาจจะไปซื้ออย่างเวียดนามได้ นะหรือจีนก็จะซอยย่อยเป็นสามกองอย่างที่เพชรบอกนะครับก็อาจจะมีการปรับพอร์ตเยอะหน่อยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจาก
อืม ครับ อืม
odini ธรรมดาไปเป็น odini Black
ครับ
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนระหว่างใน odini กันเองแต่ละเบอร์เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะหรอกครับ
อืม อ่า ก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนไป แสดงว่าคุณเตยเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตลาดหุ้นมันเริ่มทรงดูดีแล้วอยากจะเพิ่มความเสี่ยงอยากจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน
อืม อ่า ครับครับ นะ
สัดส่วนของพวกเอ่อหุ้นมากขึ้น
ครับก็เพิ่มทีละเบอร์อ่า
น่าจะเป็นลักษณะนี้ อ่าเพิ่มทีละเบอร์ก่อนแล้วนะฮะใจเย็นๆ
<laughs> นะครับผม